สนใจคอเบิร์ต ตัวทองไม่สนใจ อ๋อ ไอ้นั่นอีกลูกหนึ่ง ไอ้นกไม่ใช่เหรอนกปะ ไม่รู้ละ ไม่มีตัวที่พี่สนใจเลย ไอ้เนี่ยมีแต่หนูรันเนี่ย เอ็กเอ็กกระปุกมันสั้นเนี่ย ถามเองตอบเอง เอ็มบอกว่าสั้นแล้วเอ็มก็ถามว่าสั้นจริงหรือเปล่าแล้วเอ็มก็ตอบเองเรียบร้อยเลย จริงเมื่อกี้เอาปูไปก็ได้แล้ว อยู่บ้านเลยครับ
โอ้เกิดข้างบน
กดพระแม่
มันอยู่พระแม่ครับพระแม่พระแม่มาจุกเด็ก
นะคนแรกพระแม่
ปลาโลบมาแล้ว เฮ้ย
ปลานกปลานก
ตัวอะไรวะนก นกไอหมอนกอ่ะ
กาเหรอ
อีกา
อืม
มันปลาอีกามาบ้านเล็ก
กูโดนอีกแล้ว
เสียงใครวะ
แต่มันไม่เอาหรอกมั้ง
มันไม่เอาอ่ะ
ดูแล้วอ่ะ เออ
มันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้ว
เอฟน่าจะโดนอ่ะ
มันเดินผ่านพี่ไปแล้ว กำลังไปหน้าโดมนะหน้าโดมระวังนะ
อยู่หน้าโดม ที่ไปทางมันมาทางไหนเนี่ย
เอ๊ะมันขึ้นมาปะเนี่ย
มันไปทางบ้านเล็กแล้วก็ไปหน้าโดมอ่ะ
ไม่ใช่ปะ
ไปทางโดมอ่ะ
เออมาแล้วจริงด้วยว่ะ อยู่หน้าโดมแล้ว
บิงเข้าโรงพยาบาลเปล่า
ยังอยู่หน้าโดมอยู่มันตีมันคิดว่าเป็นพี่หลิบ โอ้ยมันพังของเล่นว่ะ ไปพระแม่แล้ว
ไม่เจอใครเลยเดินมา1 นาทีแล้ว เครื่องเสร็จแล้วนะไม่เจอเลยอะ โอ้ยเอาอีกานี่เอา teleport มาด้วยเหรอเนี่ย
บ้านเล็กไปบ้านเล็ก ไปบ้านเล็ก
เอา teleport มาไล่ยากมากนะนี่อารมณ์เหมือนแบบ ตอนนี้มันไม่มี skill ปลดล็อกมันกากอะ ต้องเอาบิงแต่ว่านี่มันเอา teleport
กากจริงหรือเปล่า
นั่นไงว่าแล้วว่าต้องโดนตอนใช้นาฬิกามันสเต็ปเดิม ภาพซ้ำการติดท้าย เครื่องปูน่าจะเสร็จแล้วเดี๋ยวไปทำ
จริงปูวิ่งวิ่งวนในนั้นน่ะโคตรดีเลยอะ
เออวนในนั้นน่ะมันจับไม่ได้หรอกไอ้ตัวเนี้ย
อย่าออกมานะ บ้านเล็กเหมือนใกล้เสร็จแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
เออเนี่ยผมซ้ำบ้านเล็ก
ขึ้นบ้านขึ้นโบสถ์ไปแล้วเอ้ยขึ้นเขาเรียกว่าอะไรวะโรงพยาบาล
ปูขึ้นทันได้ไงกดนาฬิกาขึ้นไปเหรอ
โอ้เรียบร้อย จริงเครื่องต้องเสร็จสักสามเครื่องแล้วเนี่ย
น่าจะเสร็จได้ป่ะเดี๋ยวดูก่อน
ใครช่วย
ผมล่อมันให้แล้วใครช่วยเอาเลย
เดี๋ยวไปช่วยให้ พี่หลิบเดี๋ยวปั่นหน้าโดมอีกเครื่องนึงอะพี่
ครับ
อะไร
โรงพยาบาลเสร็จยัง
เสร็จหมดแล้วเหลือหน้าโดมเครื่องเดียวแล้ว
เยี่ยมมีที่ขุดด้วย
วาร์ปกลับไปแล้วไปถอดรหัสเลยเดี๋ยวไปช่วยปูเอง ปูจะลงทางไหนนอ
หน้าโดมคือเครื่องไหนวะเอฟ
หน้าโดมมีอยู่เครื่องเดียวแล้วพี่
ข้างในโดมปะ
ไม่ใช่อยู่หน้าโดม
เครื่องหน้าโดมเหรอ
จริงๆเอาเครื่องไหนก็ได้ป่ะ
เอฟยังไม่ได้ปั่นไว้ใช่ไหม
ยัง
โอ้ยตรงนี้มีห้องวีแล้วเนี่ย ปูถ้าโดน
อะไรของกูวะเนี่ย
เอ้ยมันหลงแล้วมันหลงแล้วไปมองเครื่องมองเครื่องมองเครื่อง
มองก็มองไปเด
เข้าไปในโรงพยาบาลแล้วหาปูไม่เจอ
พี่หลิบ ไปปะ
เอามิกแล้ว
โอ้ยโดนเลย ไปมองหน้ามันเยอะไปหน่อย
โอ้ยพุล่าอยู่ใกล้ฉันนะ
อ่ะ
เท่าไหร่แล้วพี่หลิบ
ไม่พี่ปั่นไม่ได้เลยเนี่ยเพราะมิกมาจุกตรงเนี้ย
ปั่นเครื่องใหม่เครื่องไหนก็ได้เอาไปเลยเครื่องไหนก็ได้เดี๋ยวปูช่วย
มันเอามิกลงห้องวีอ่ะ
โอ้โหลงได้ดินอีก
ใครปั่นเครื่องไหนบ้างเนี่ยโอ้ยพี่มี 50
เนี่ยไอ้ปั่นอยู่
มันเหลือเครื่องกูเองพี่หลิบ
พี่มี50ต้องลงไปช่วยมิกอ่ะ
ไม่เดี๋ยวปูก็ได้มั้งปูเดินมาละหรือใครก็ได้เออสักคนหนึ่ง
อ้าวมันออกมาว่ะ
อ๋อนกก็ปะเอ้ยลงเลยลงช่วยเลยถ้าอย่างนั้นลงมาช่วยเลย
เมื่อกี้ปูปั่นเครื่องไหนไว้อะ
ปูน่าจะไม่ได้ปั่นน่าจะแบบเปิดกล่องหาเข็มนะว่าฮิวตัวเองเนี่ย
เอาแล้วเมื่อกี้เครื่องใคร41นะ
ผมโดนไล่อะพี่ลีฟ
ไม่แล้วเอฟเครื่องไหนอะตอนเนี้ย
เครื่องหน้าโดมไงไม่เหรอ
โอ้ยผมส่งไปหลายรอบแล้วอ้าวผมปิงแล้ว
หน้าโดมคือเครื่องไหนวะ
มันมีอยู่เครื่องเดียวนี่หน้าโดมอ่ะ
โอ้ย
เครื่องเนี้ย
ไล่ผมอีกแล้วเนี่ย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกำลังวิ่งไป
มันโซนเครื่องแล้ว
พี่มี50อะพี่สตาร์ทได้เลยอะ
เครื่องใหม่เหอะ
เดี๋ยวลากมันออกมาให้มันเห็นมิกนะ เอาเลย
โอ้ยมิกมาทางนี้
ตามสบาย ลากมันมาตรงไอ้ตัวทีละ
กำลังไปเครื่องกำลังไปเครื่อง อดทนหน่อย โอ้สตาร์ทไม่ได้อะ
ไม่เป็นไรก็ให้มาช่วยอีกก็รอบก็ได้ มันไปที่เครื่องแน่มันอีกาอยู่ตรงเครื่องนะมันติดที่ลิฟ
มัน
ทำไม
อีกามอยู่กับพี่แล้ว
สตาร์ทไม่ได้เพราะว่า มิกล้มใช่ไหม
ไม่แต่เมื่อกี้มีใบไม่ใช่เหรอ
มีใบพี่สตาร์ทได้เลยแต่ตอนนี้อีกาอยู่กับพี่
ไม่ใช่ช่วยไม่ทันนะเนี่ย
เออไม่ทัน
เนี่ยเดี๋ยวโดนมันว้าร์ปมาเนี่ย
ดึง
โอ้ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยววิ่งเข้าโรงพยาบาลแล้วกัน
เครื่องพร้อม
หยุดหยุดหยุด โอ้ย ผมจะซวยป่าวะเนี่ยเฮ้ยมันเอามิกว่ะ
เปิดประตูหน้าโดมนะ
โอ้ไม้ใช้ไปแล้วอีก
โหเอาเปิดประตูช้ามา ชิปหายแล้วมิกอยู่นี่
โอ้ย
อ้าว
ซ่อนเลยเอ้ยมันว้าร์ปไปแล้วพี่หลิบวิ่งไปโอ้ไม่งปลาอีกาอีก เดี๋ยวหาหลุมก่อนรอแป๊บ ไม้บนบ้านใช้ไปแล้วจบเลยชีวิต จริงๆปูต้องออกไปเลยปูออกไปเลยไม่งั้นมันจะได้วาร์ปกาไม่ได้ปูออก
เฮ้ยพี่อยู่หลุมพี่อยู่หลุม
มันอยู่ไหนเนี่ย
พี่อยู่หลุมออกกันไป
มันเดินไปบ้านเล็กแล้ว
เอ้า
อุ้ย
ทำไมไม่ออกอ่ะ
ออกไม่ได้ ผมยังไม่ได้นี่เลยพี่ พี่หลิบมาดึงผมไหมล่ะรอตาแดงมันหมดอ่ะ
เออมีท้ายอ่ะดึงได้ดึงได้อยู่
นั่งหน้าประตูเลยเนี่ย รอก่อนรอก่อน
แต่อยู่ใกล้หลุมระวังนะเพราะมันเดินไปเช็คหลุมไง
ดีที่มันมามันจะได้ตึกตึกหัวใจพี่ พี่จะได้ไม่กาขึ้น
อยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่ตรงเนี้ยแหละเดินวนอยู่
อยู่เก้าอี้อยู่เก้าอี้
เหลือกี่วิ
จะหมดแล้ว3-4 วิเนี่ย
มึงอย่ามาตีตอนนี้นะ
อันเนี้ยหมดแล้วเนี่ย
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย เดี๋ยวโดมมันพุ่งใส่แล้วจะวิ่งไม่ถึงเก้าอี้ เออต้องไปใกล้เก้าอี้ที่สุดอะ เอ๊ะ เออเลิกช็อป
มันไม่ตีแน่เลย
ไม่ตีก็แพ้อยู่ดีอ่ะ
ไปครับอย่างนี้
อะไรแล้ว
ไป
<laughs> อะไรแล้ว เดี๋ยวแม่งบ่นแน่
เอ้าโอ้โหยูอีก
อีกแล้วเหรอ
เออ
ยูอีคือใคร เพื่อนเหรอ
คนในเกมนี่แหละครับเพื่อนในเกม
แต่เล่นเคยเจอกันแล้วรอบนึงเนี่ยตอนที่เขาเล่นในตัวน้ำอ่ะ
ใช่ใช่